สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านอิซากายะอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศแบบ feel ได้ญี่ปุ่นมากๆนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยจะมีอาหารทั้งปิ้งย่าง ชาบู แล้วก็อาหารญี่ปุ่นเยอะมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าภายในร้านเขาตกแต่งสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทัวร์ทุกจุดเลยนะครับผม
วันนี้ตามมาเลยค่ะ
โอเคอิซากายะ
อิซากายะ
โอ้โห นี่มาสไลเดอร์แล้วครับเนี่ย
บรรยากาศในร้านนะคะก็จะร่มรื่นนะคะ แล้วก็จะมีทั้งโซน outdoor แล้วก็ indoor นะคะ บรรยากาศก็จะตกแต่งคล้ายๆ แบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะ แล้วก็ตอนเย็นๆนะคะก็จะมี ลูกค้ามานั่งทานนะคะ ก็ใครที่อยากทานอาหารญี่ปุ่น feel แบบญี่ปุ่นนะคะ ก็มาทานได้เลยค่ะ ตรงนี้มีน้ำจิ้มอะไรบ้างคะคุณจอย
อ๋อมีน้ำจิ้มสุกี้ปิ้งย่างตรงนี้ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้สุกี้ใช่ไหมคะอันนั้นปิ้งย่างใช่ไหมคะแล้วก็
ปิ้งย่างแบบญี่ปุ่นน้ำจิ้มงาแล้วก็จะมีสามรส
น้ำจิ้ม อ๋อแล้วก็มีสามรสคือมีสี่แบบให้เลือกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็กรณีลูกค้าชอบแบบเผ็ดแซ่บกว่าเดิมก็คือมีพริกสับกระเทียมสับบริการให้ลูกค้าค่ะ
อ๋อ นี่นะคะจะมีพริกสับเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมด้วยค่ะ นี่ใครอยากแบบเผ็ดเพิ่มนะคะเติมได้
แต่บางคนเขาชอบแบบน้ำจิ้มปิ้งย่างแบบญี่ปุ่นแล้วก็ใส่วาซาบิสามารถหาได้
อ๋อ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณจอยนะคะ เจ้าของร้านอิซากายะอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวคุณจอยจะแนะนำเมนูให้กับเรานะคะ ว่าวันนี้เนี่ยมีเมนูอะไรบ้างที่ทางร้านเนี่ยจัดว่าเด็ดจัดว่าโดนนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะเมนูนี้ค่ะ
ค่ะเมนูนี้เป็นเมนูกุ้งเทมปุระนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็นี่เป็นเมนูกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
ค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นซาซิมิรวมค่ะเซตรวมค่ะ
อ๋อเป็นรวมหลายๆอย่างรวมกันใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วตัวนี้จะเป็นกระพุนน้ำมันงานะคะ
อันนี้ค่ะ กระพุนน้ำมันงาค่ะ
ค่ะมีเครื่องเคียงเป็นน้ำจิ้มสามรสค่ะแล้วก็
อันนี้จะมีน้ำจิ้มสามรสด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหอยเชลล์ย่างพอนสึค่ะ
อืม
ซอสพอนสึของญี่ปุ่น
อ๋อเป็นซอสของญี่ปุ่นเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ตัวนี้จะเป็น กุ้งพันแซลมอนพันกุ้ง
แซลมอนพันกุ้งนะคะ
ใช่ค่ะ
เมนูนี้ค่ะ
เมนูนี้จะเป็นไก่คาราเกะค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเด็ดของทางร้านเลยค่ะเป็นเมนูข้าวหน้าเนื้อค่ะ
ข้าวหน้าเนื้ออันนี้นะคะ signature ของทางร้านเลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นข้าวหน้าปลาไหล
อืม
ญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็เป็นหมูทงคัตสึราดแกงกะหรี่ค่ะแกงกะหรี่ที่ร้านจะแซ่บกว่าที่อื่นค่ะลองชิมดูได้
อ๋อจะรสเด็ดเลยใช่ไหมคะค่ะต่อไปเป็นเซตปิ้งย่างนะคะอันนี้คืออะไรคะคุณจอย
ใช่ค่ะ อ๋อเป็นหมูค่ะเป็นหมูสันคอค่ะสันคอหมูแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเนื้อริบอายค่ะของโคขุนค่ะเป็นโคขุนนะคะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นสามชั้นหมูสามชั้นในเซตปิ้งย่างก็จะมี
สันคอนะคะ
สันคอหมู เนื้อแล้วก็จะมีหมูสามชั้นแล้วก็มีเซตผักรวม
อา อันนี้จะมีเซตผักอยู่ในรวมเซตนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีกิมจิแล้วก็แถมเนยให้เลย
อ๋อมีเนยไว้ให้สำหรับย่างหอมๆนะคะ
ค่ะแล้วก็จะมีพวก ทะเล
นี่ก็มีทะเลมีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็มีหอยด้วยนะคะอันนี้คือเป็นน้ำดำใช่ไหมคะซึ่งเป็น
ค่ะ
signature ของทางร้านเลยนะคะเจ้าของร้านจะเป็นคนเคี่ยวเองนะคะสูตรต้นตำรับจากญี่ปุ่นค่ะต่อไปเป็นเซตชาบูค่ะปกติน้ำชาบูจะมีกี่น้ำคะคุณจอย
มีสามน้ำค่ะจะมีน้ำดำน้ำดำนี่จะเป็น
ค่ะ
signature ของทางร้านเลยค่ะไม่เหมือนที่อื่นใช่ค่ะแล้วก็จะมีต้มกระดูกหมูแล้วก็มีน้ำต้มยำ
อ๋อน้ำดำ ค่ะ ค่ะ อาโอเคค่ะต่อมาค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นหมูสันคอจะมีสามชั้นแล้วก็จะมีเนื้อค่ะเนื้อก็จะทางร้านจะเป็นใช้เนื้อโคขุนค่ะเนื้อออส
อ๋อ อ๋อเป็นออสเตรเลียใช่ไหมคะอ๋อ
ไม่ได้ใช้ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีท็อปปิ้ง
โอเค
รวมก็จะมีพวกไส้กรอกปูอัดเต้าหู้ปลาเต้าหู้ไข่
ค่ะ ค่ะ
มีพวกปลาดอลลี่หมึกกรอบ
อันนี้ดอลลี่หมึกกรอบค่ะ
กุ้ง แล้วก็มีสไลด์แดงเส้นผักรวมค่ะ
ค่ะ แล้วก็ เซตผักนะคะ
จะมาลองกันนะครับผม นุ่มนุ่มนุ่ม อร่อย import มาจาก Japan ว้าว